จะมาดองขิงค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานไปซื้อขิงอ่อนมา ขีดละ 6 บาทเนาะ ขิงอ่อน ตอนนี้ดอง เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูว่าวิธีทำยังไงเนาะ เอาขิงดองมา เอ้ย เอาขิงอ่อนมาแล้วก็มาขูด ใช้ช้อนขูดผิวมันออก เพราะว่าขิงอ่อนมันจะอ่อนเนาะ ตัวเยื่อมัน ตัวเปลือกมัน มันจะบาง แล้วก็ขูด ขูด ขูดเสร็จแล้ว แล้วก็ซอยเป็นแผ่นบางๆ แบบนี้เนาะ อันนี้ซอยเป็นแผ่นบางๆ เสร็จแล้วทุกคน ก็มาขยำด้วยเกลือ เป็นเกลือป่นเนาะ ขยำเกลือป่น เดี๋ยว นี่นั่ง นี่ ขยำ ขยำหน่อย เพราะว่ามันขยำแบบนี้ใช้มือเลยนะคะ ล้างสะอาดแล้ว เป็นหวัดด้วยทุกคนเอ้ย ขยำ ขยำ ขยำไป ให้น้ำขิงมันออกเนาะ ใส่เกลือลงไป เพราะว่ากัดให้มันขิงที่มันเผ็ดร้อน มันก็จะได้เบาลง มันจะได้ไม่ซ่ามากเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แช่ไว้ แช่ไว้สัก 5 นาที 10 นาที มันแล้วแต่สูตรเนาะ อันนี้สูตรตัวเอง เนี่ยค่ะ น้ำ มันน้ำขิงมันออกเนาะ นี่นะคะ มันเหมือนมีน้ำขิงออก เพราะว่าเราขยำ ขยำให้มันนิ่มๆ หน่อยทุกคน เสร็จแล้วก็ล้างน้ำล้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ย เป็นหวัดต้องขอประทานอภัย แค่นี้ก็น่าจะได้ละ เดี๋ยวค่อยดูอีกเนาะ เดี๋ยวขอล้างก่อน เพราะว่ามันไม่ได้มีไอ้ที่ตั้งกล้อง มันก็จะลำบาก เนี่ยค่ะ สำหรับคนชอบขิง คนไม่ชอบก็จะไม่นั่นเนาะ อันนี้เริ่มนิ่มละ เนี่ยค่ะ ฝานเป็นแผ่นบางๆ นี่โลนึงเนาะ ได้กะละมังหนึ่ง ขิงอ่อน ชอบค่ะ คนชอบทาน ดองกินเอง พอดีน้ำขิงเราก็มีแล้วเนาะ น้ำขิงเราก็เคี่ยวด้วยน้ำส้ม น้ำตาล น้ำเปล่า ส่วนผสมเราก็กะเอา ถ้าขิง 1 กิโลก็ไม่ต้องใส่เยอะ ก็เอาแค่ท่วมน้ำขิง อันนี้ไม่รู้ว่าเขากะปริมาณยังไง อันนี้มันดอง ไม่ได้ตวงสูตรแบบมาตรฐานเนาะ แบบทำเองกะเองค่ะ <coughs> อันนี้เริ่มนิ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปล้าง ล้างเสร็จ อันนี้แช่ไว้ด้วยนะ ทั้งคั้นตัวน้ำ รสเผ็ดมันออก คั้นน้ำขิงมันออก ให้มันนิ่มๆ เสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำสักสองสามน้ำ แล้วก็บรรจุใส่กระปุก เอาน้ำที่เราทำน้ำดองไว้แล้วเอามาเทใส่ปิดฝาเนาะ นี่ค่ะ คนที่ชอบกินก็ต้องทำกินเอง ซื้อเขาก็ได้น้อย แค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอเวลาล้าง หลังจากที่เราล้างขิงดองเสร็จแล้วเนาะ เราก็เอามาใส่ขวดโหล ส่วนตัวนี้เป็นน้ำดองเนาะ น้ำขิงที่เราทำสำเร็จแล้ว ซึ่งมันทำเยอะ ตอนนั้นก็เลยเก็บแบ่งใส่ขวดไว้ ตอนนี้ก็จะเอามาไว้ดอง ต้องพักน้ำให้เย็นก่อนนะทุกคน แล้วก็มาเทใส่นะคะ เทให้ท่วมเลย รสชาติน้ำขิงดองที่เราทำไว้มันก็จะออกน้ำส้มสายชูเนาะ ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ มันก็จะเปรี้ยวๆ แล้วก็มาใส่เคี่ยวกับน้ำตาลกับน้ำผสมนิดหน่อย ใส่ให้ท่วมนะทุกคน อีกหน่อยเนี่ย ก็จะประมาณ ดองไว้ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวลองดูสีมัน ให้สีมันเปลี่ยน แต่มันมีวิธีแล้วก็เคล็ดลับในการที่ทำไมขิงเราจะเป็นสีได้เนาะ เรามีวิธีเนาะ สูตรพิเศษ สูตรง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่บางอย่างลงไป <coughs> โอ้ย ประทานโทษค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปหนึ่งฝา หนึ่งซีกเนาะ ไม่ใช่หนึ่งฝา หรือสองซีกก็ได้ เพื่อจะไปเพิ่มสีสันให้น้ำขิงเราเป็นสีชมพู เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวติดตามดูเนาะว่ามันจะเป็นไหม แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันเนาะ อีกวันสองวันมาดูเนาะว่าขิงเราจะเป็นเปลี่ยนสีไหม แล้วก็น่ากินไหม